สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง Bensin Barbie อีกแล้วนะคะ
Don't need no brakes. Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bensin Barbie นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ มาอยู่ที่บ้านขนมหวานนะคะ ตอนนี้เจเจนะคะรับบทเป็นเจ้าของช่องแทน
แล้วเป็นอะไร
Bensin Barbie หนึ่งวันนะคะ เพราะว่า Bensin Barbie วันนี้ป่วยนะคะ เป็นซิฟิลิสหูดหงอนไก่ไส้เลื่อนนะคะ ก็เลยให้เจเจมาดูแลช่อง Bensin Barbie แทนเราจะไปที่บ้านขนมหวานค่ะไปดูกันนะคะว่า
สรุป ทำให้เหมือนกูด้วยดิ
เราจะมีบ้านขนมหวานอะไรบ้าง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างหน้าบ้านขนมหวานแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณเจเจด้วยเขากำลังจะแต่งหน้าก่อนที่จะเข้ากล้อง ตอนนี้มันกำลัง มันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ
บ้านขนมหวาน
ไม่ใช่
นั่นไงชื่อร้านมาไหนอีดอก
โน่ภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
บ้านขนมหวาน
อุ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อ นั่นไง คิวเคลียนสวรรค์
ครัวเคียงสวรรค์
นั่นแหละ
ก็คิวเคียงเนี่ย
ครัวเคลียนสวรรค์เห็นยัง ไม่ใช่ มันเสียตังค่าเข้าด้วย ร้อยหรือร้อยห้าสิบไม่รู้
ซอจ่ายก่อน
วัดระดับความสูงของตัวเอง
ไหนไปวัดดิ เผื่อได้กินฟรีเผื่อได้กินฟรีไปไปไปวัด
แต่ว่าอะไรรู้ไหม ไม่เอา ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ ฉันเป็นคนที่โตมากแล้ว
ไปวัดผม
แล้วก็เสียค่าเข้าบัตรด้วยนะคะเก้าสิบเก้าบาทเอง
อ๋อวันนี้ร้อยยี่สิบ
แต่ว่าแพงจังเราไม่แพงหรอก
นี่ไงโอนได้มีพร้อมเพย์มาเร็ว
หกคนเท่าไหร่คะ หกคนก็หกร้อยดิ
หกร้อยอะไรวันละร้อย
หกร้อยมันร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบ
เออใช่
หกคนก็เจ็ดร้อยยี่สิบป่ะ
วันละร้อย
แล้วคนนี้เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คนนี้
ผู้ใหญ่แล้วแหละ
อ่ะ คนนี้ค่ะ
วันนี้เป็นซินเลี้ยง วันนี้เป็นซินจ่ายให้
กุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามา
มาถึงก็ลง story เพลิน
แค่นี้ตากูก็หยีแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบพวกบิส เอ่อ พวกอะไรวะ ไอเม็ดเม็ดที่เอาไว้โรยข้างหน้าไอติมอ่ะ
เหมือนช็อกมากกว่านะ
อ่ะใช่ เหมือนชอบเขียนกระดาษ แล้วก็นี่ไอติมละลายเพราะว่ามันร้อน
อืม
มันร้อนจริงๆ เดี๋ยวว่าแต่ไอติมละลายแล้วชิ้นก็จะละลาย แล้วก็โดนัท ร้านปิ้งร้านปิ้ง สวยเนอะเขาทำสวยมากเลยอะทุกคน แล้วมองทางนู้นดิ เป็นไอติม ที่กระจุกกันอยู่สามลูกค่ะมาเร็ว อันนี้ก็เป็นเหมือนเค้กนะคะ เค้กเอ้ยไม่ใช่เค้กเขาเรียกว่าอะไรวะ
แพนเค้ก
แพนเค้ก
yes ใช่
แล้วก็ขึ้นไปก็จะมีเค้กแบบ เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ซินชอบอันนี้มาก เพราะว่ามันทำให้ซินนึกถึงหนังเรื่องอะไรนะ ที่มันออกมาจากเกมอ่ะ เนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่ค่ะ ช่างถ่ายรูปของเราชื่อคุณนัทนะคะ ร้อนชิบหาย ร้อนมาก แต่ว่าเขาพลาดอะไรหรือปะตรงน้ำพุอ่ะ เขาต้องมีช็อกโกแลตด้วย ต้องเป็นแบบน้ำพุช็อกโกแลต get ไหม ก็เดี๋ยวเราไปปล่อยไปดู insert กันเลยแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวซินจะถ่ายรูปแล้ว ไปค่ะตากล้อง จะลงไปยังไงเนี่ย
เดินลงไปสิ ยากตรงไหนอ่ะ ไปไหม
ต้องทำเสียงแบบนี้ไหมอ่ะมาเที่ยวที่เนี่ย
อุ้ยตอนนี้เราอยู่ที่บ้านขนมหวานของแท้แล้วค่ะ
ไม่นะโกโก้กลัว
หิวน้ำมากอารมณ์ไม่ดีแล้ว
หรอ
อารมณ์ไม่ค่อยดี
หรอ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อซะหน่อย
เยส
อารมณ์หมดใจยังไงก็ตื้อทุกที
สักหน่อย อารมณ์หมดใจ มาตื้อสักที
พอละ โอ๊ย โอ๊ย น้ำมากเลยมันแบบว่าเหมือนเราซ้อมอยู่ทะเลทรายอ่ะ
หนาว
ฉันต้องเข้าไปในนี้แล้ว อันนี้คือมิลแบล็คค่ะ กูอยู่ในห้องแอร์มึง
อย่าเพิ่ง
แล้วมึงอยู่ตรงไหน
เฮ้ยผมจริงสุด
โอเคกูกำลังวิ่งไปฮัลโหลว่าไงคะอ้าวก็ซินบอกแล้วไงว่าซินไม่ว่างอ่ะ ไม่ได้ค่ะพี่เป็นคิวที่สามร้อยห้าล้านห้าสิบแปดนะคะ
ๆไอ้บอยเหรอ
ไม่ใช่แฟรงค์
แฟรงค์
แค่นี้แหละ ไม่ใช่พรุ่งนี้หนูต้องลากคอปเตอร์ไปกับ พี่โฟอีกอะเข้าใจปะ โอเคแค่นี้ต่อคิวค่ะต่อคิว
ผม
น่ารำคาญมากเลยอะเข้าใจปะคือแบบ
แล้วไอ้บอยว่าไง โคตรร้อน
ไม่ ไม่มีการต่อคิวหรืออะไรเลยอะ โอเคร้อนเหมือนกัน เจ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
นรกค่ะ
คาเฟ่ใน ร้านขนมหวานที่อเวจีจ้ะ
เอาเอจี แล้วเราสั่งอะไรไปบ้างเหรอคะคุณปอ
ก็นั่งอยู่หกคนแต่สั่งชาเขียวแก้วเดียวค่ะ
น้องรักโอ้ดูตากล้องฉันดิ น่าสงสารจัง
มีอะไรบ้างวะมี มีอะไรโกโก้มีอะไร
แต่ว่าฉันไม่ ฉันร้อนมากเลยทุกคน อันนี้คืออะไรอะคะ
ตะไคร่น้ำปั่น
อร่อยมากแต่ว่า
เอาจากทานตะวันได้ปะ
แต่
มีผลไม้อะไรบ้างอะคะ
ได้ได้เยอะกว่า
มีมะม่วงสับปะรดแล้วก็รสพีชครับ
อ๋อ
อันไหนสับปะรดอะครับ
ราคาแตกต่างกันปะคะ
สับปะรดเป็นสีเขียวครับอ่า อันเล็กจะหกสิบหกบาทครับอันใหญ่เจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ
อ๋อ เอาพีชแล้วกันโอเคปะ
เอาพีชนะครับพีชเป็นหัวใจหรือเป็นดอกไม้ดีครับ
นี่ดอกไม้
เอาพีชดอกไม้ นี่ครับ
ว้าว
ครับผม
ไหนโชว์หน่อย
ใช่ครับไอศครีมครับ
อันนี้คือหกสิบหกบาทนะคะทุกคน
เป็นอ่า
โคตรถูก
ด้านหน้าหกสิบหกบาทครับ
ไหนรู้สึกไงบ้างคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พูดดีๆพูดดีๆเขามองอยู่ <laughs> รู้สึกไงบ้างคะไหนฉันขอชิมบ้างดิ
โคตรจืดแม่ง
มึงเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
อร่อยดีครับ
แค่รู้สึกว่ามันก็ไม่ อือหือ
เหมือนน้ำแข็ง
มันก็คือน้ำแข็ง
เหมือนน้ำแข็งเป๊ะเลยน้ำ
น้ำแข็ง
แช่ช่องฟิตน้ำแข็งแช่ช่องฟิตใส่กลิ่นไปนิดหน่อย
อยากขอเขาชิม
ได้สิ แต่ต้องต่อแถวก่อน แล้วก็บอกว่าขอชิมรสนี้หน่อยค่ะ แล้วก็ต้องซื้อหนึ่งลูก
อ๋อ ไม่เอาไม่อยากชิมแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็มันเก้าสิบกว่าบาทเฮ้ยเห็นนม
ไม่เห็น
ถ่ายทำไมอ่ะไม่
เขาบอกว่าจำชื่อเมนูแล้วสั่งหน้าแคชเชียร์เลยนะคะ ชิมได้ค่ะ เขาบอกเห็นปะ
เขาพูดเหรอ
ก็เมื่อกี้เขาพูดไม่ได้ยินหรือไง
ก็หล่อนจะให้ฉันซื้ออย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่สิ
ไม่อยาก ไปเลยค่ะ อันนี้รสอะไรอ่ะ
เออ Nutella banana ค่ะ
เท่าไหร่ขอบอกหน่อย เท่าไหร่
เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าสิบเจ็ดบาท
ยังคุ้มกว่านั้นหกสิบหกบาทอีกนะ
เออกับหกสิบหกบาท
โคตรอร่อย
ทุกคนเรากำลังจะกลับแล้วเราจะได้บทสรุปของเรื่องนี้ไหมคะ
มึงชอบเดินนำกูอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ
กินป้าที่รัก อร่อยมาก
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ต่อไปเราจะไปกิน after ยำกัน
ใช่แหละ
ที่รักครับ
แย่แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
อ่าอ่า
เรียนเลยคะ
อ่า
君の虜になって。
ความประทับใจของที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ไม่ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ก็ที่นี่มันบ้านฉันเพราะฉันเป็นเจ้าหญิงฉันก็ต้องอยู่ในวังมันมันถูกอยู่แล้ว
อ๋อ มัน มันชิลอยู่แล้วที่จะมาที่นี่ก็เหมือนแบบ
ใช่ก็ดูดูการแต่งตัวฉันละกัน ละกัน
แล้วทำไมเพื่อนบ้านเยอะจัง
ก็เพราะฉันรวย อุ้ยตายเขิน
อ้าว
เดินผิดซอย
ใช่แล้วค่ะทุกคน ใครอยากมาที่นี่นะคะ ก็ทำสวยมาก อยากให้มาถ่ายรูป
นะ
สมกับ ร้อยยี่สิบบาท
จีนเอาชุดให้หน่อย
มึงจะเปลี่ยนชุดตอนนี้นะ